พูดถึงเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องเอาเรื่องนี้หน่อยไหม
ครับ เอาสั้นๆแล้วกันเออ
เออสั้นๆนะกรณีของเพื่อไทยกรณีของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับที่ออกมาเปิดข้อมูลเกี่ยวกับคุณเศรษฐาทวีสิน
ครับ อืม อืม
สรุปง่ายๆที่คุณชูวิทย์บอกว่ามีการทำนิติกรรมอำพรางเลี่ยงภาษี นะครับเมื่อวานเมื่อวานที่คุณชูวิทย์มาเปิดประเด็นแล้วก็รู้สึกวันนี้แกไปยื่นหนังสือที่สรรพากร
มาเมื่อวานใช่ไหม อืม ครับ อืม
นะฮะ ล่าสุดเนี่ยคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะฮะ เพื่อไทยเองนะครับสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยนะครับออกมา ให้สัมภาษณ์นะครับก็ย้ำนะครับว่าการที่คุณชูวิทย์มาเลือกลงมือจังหวะนี้เนี่ย นะคำถามก็คือนี่ทำกันจนการโหวตคุณเศรษฐามีปัญหาแบบนี้ใครคือผู้ได้ผลประโยชน์
อืม
นะความพยายามในการดิสเครดิตแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเป็นเป็นไปเพื่อเปิดทางไปสู่การปฏิบัติการที่ชื่อว่าล้มนิดชุบชีวิตใครหรือไม่
โอ้นี่ชื่อชื่อใหม่อีกแล้วนะโค้ดโค้ดใหม่นะ
มี มีชื่อนะ เหมือนหนังเลย
ล้มนิดชุบชีวิตใครหรือไม่หลายคนอาจจะงงว่านิดคืออะไรนิดคือชื่อเล่นคุณเศรษฐาอ่า
อ่า อ่าใช่ใช่นะคุณเศรษฐาชื่อเล่นชื่อนิด
อ่านี่ไง
ปฏิบัติการครั้งนี้หวังล้มคุณเศรษฐาเพื่อชุบชีวิตคนที่หมดโอกาสไปแล้วให้ฟื้นคืนชีพกลับสู่เส้นทางลุ้นเป็นนายกหรือไม่
อืม
พรรคเพื่อไทยยืนยันว่าคุณเศรษฐามีคุณสมบัติครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญไม่ได้ละเมิดกฎหมายไม่ได้ฝ่าฝืนจริยธรรมใดๆตามที่กล่าวอ้าง
อืม
ถ้าติดใจไปตรวจสอบที่สรรพากรซึ่งวันนี้แกไปจริงๆแกไปจริงๆ
ครับ เออ
เออนี่
ใช่ใช่ใช่
อืม
ขณะที่อีกคนหนึ่งแล้วกันคุณคุณเดียขัตติยาสวัสดิผลสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยนะครับก็บอกเหมือนกันว่าไอ้การจะซื้อขายที่ดินเนี่ยมันเป็นความสมัครใจของผู้ซื้อผู้ขาย
อืม
คือผู้ซื้อก็ทำได้เท่าที่ผู้ขายจะตกลงด้วย
ครับ
เมื่อเป้าหมายของผู้ซื้อคือต้องการที่ดินในราคาที่รับได้และยอมรับเงื่อนไขของผู้ขายและเป้าหมายของผู้ขายคือการขายที่ดินออกไปในราคาที่ตัวเองต้องการโดยยอมรับภาระทางภาษีไว้เองก็ไม่เห็นมีตรงไหนที่ผู้ซื้อที่ดินจะทำผิดมาตรฐานจริยธรรมผิดกับบางคนทำผิดจริยธรรมมาเกือบทั้งชีวิต
โอ้
นี่ตอบโต้กันแล้ว
นี่
ตอบโต้กันแล้วนะครับอ่ะนี่ก็เป็นพื้นที่ของเพื่อไทยวันนี้ที่เขาออกมาชี้แจงกรณีของคุณเศรษฐาหลังจากที่เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์แกออกมาเปิด
ฮะ ครับ ครับ
เอกสาร
ใช่ใช่
เออนี่แหละฮะวันนี้ก็เห็นหลายคนเนี่ยตั้งแต่คุณอนุสรณ์คุณเดียแล้วก็เห็นใน Facebook เพื่อไทยก็ออกมาตอบโต้ซึ่งเราก็ต้องให้พื้นที่ตอบโต้เพราะเป็นสิ่งที่เขาอธิบาย
อืม ครับ
เออนี่แหละฮะ
ใช่ใช่ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ